สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ แม่น้อยครับ แม่น้อยเลขวิ่งนะครับ อยู่ในสายท่านผู้ชม จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมครับ แม่น้อยเลขวิ่งครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยเพิ่นว่าเลขวิ่งไม่หลุดเด้อ แต่ว่าเลขจับคู่นี่ แม่เพิ่นจับให้นะครับ เพิ่นเน้น 5 เพิ่นก็เลยจับให้ แต่ว่าเพิ่นว่าให้เน้นเลขวิ่ง มา 6 6 มา 6 6 ล่างท่านผู้ชมนะครับ แม่น้อยเลขวิ่งนี่ครับผม วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ เลขวิ่งแม่ยังทันได้หลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม จะพามารับชมนำกัน งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ ผู้ใดมีเลขที่ชอบมาจับใส่เลขวิ่งแม่ได้เลย แม่เพิ่นก็ว่าอยู่แม่เพิ่นจับคู่บ่ค่อยแม่นนะครับ ก็มีงวดเข้างวดหลุดเนี่ย อันนี้จับคู่แม่เพิ่นจับคู่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่เพิ่นจะเน้นเลขวิ่งเห็นบ่ครับ บ่าวเฒ่าจะเขียนว่าแม่น้อยเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งจะเดินดีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาตอนนี้แม่เพิ่นอยู่ในสายครับ มาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีแม่น้อยครับท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่งนี่เดินดีตลอดนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ แม่ก็ย้ำให้อยู่ท่านผู้ชมว่าเน้นเลขวิ่งเด้อครับ เลขแม่น้อยนี่คือเป็นเน้นเลขวิ่งนะครับ เลขจับคู่ที่จริงแม่เพิ่นจะบ่จับคู่ให้แม่นบ่แม่
ค่ะ บ่ค่อยจะจับให้ ย่านมันบ่เข้าจังซั่นนะ
ครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มีหลุด
ค่ะ
ก็แม่นอีหลี
บ่ค่อยหลุดปานใดนะ
ลงมานี่สองงวดสามงวด สามงวดนะแม่เนาะ
ค่ะ สามงวด
ก็ยังไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม มาทุกงวดเลขวิ่งเนี่ย โอ้ เดินดีนะครับ เลขปู่จังไหนแม่ได้มาบ่งวดที่แล้วเลขปู่
อันเลขปู่นั่น แม่ส่งเข้าไลน์ให้อยู่ แต่ว่ามันบ่เข้าเด้
อ๋อ แม่นบ่แม่ ผมสงสัยผมบ่ได้เปิดเบิ่ง
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้ มาเข้ากันอยู่เด้บ่าว
เข้ากันอยู่ติ เอา จะลงเลขปู่ให้นำเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เพิ่นว่าได้เลขปู่มานำนะครับ อันนี้เป็นเลขปู่ที่แม่เพิ่นไปหาประจำท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งแม่ก็ได้มาแล้วแม่นบ่
เลขวิ่งได้แล้วค่ะ ได้ตัวเก่า 5 กับ 6 คือ
เอ้า เก่า สูตรมันยังไงแม่ สูตรมันลงตัวเก่าวะ หลักหน่วย
ค่ะ ลงตัวเก่า หลักมันลงตัวเก่า แต่แม่มัก 6 ได้งวดนี้
งวดนี้เด่นไปที่ 6 บ่ได้เด่น 5
จ้า
แม่น้อย เลขวิ่งนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 66 นะครับ <coughs> วิ่งตัวไหนก็แม่
อันวิ่งหากับหกแต่ว่าแม่ไอ้มักหกหลายกว่าหา
ได้ตัวเก่านะครับเนาะ
จ้ะได้ตัวเก่า
ได้ตัวเดิมท่านผู้ชม วิ่ง5กับ6เน้นที่6บนล่าง ครับ เลขจะมาหามา6บ่ครับ ถ้าจับใส่เลขเบ้าเท่านี้เบ้าเท่าเด่น8กับ9ก็จะเป็น
บ่ 8กับ 9
85 แมน
มันสิเป็น69 68บ่
กันนั่นแหละแม่ถ้าจับใส่เพราะว่าถ้าเลขบนเบ้าเท่านี้ครับเด่น8กับ9นะครับก็จะได้
อืม8กับ 9
85 86 95 96นะครับ
แต่ว่าเลขคิดแม่ก็มีเก่านำเห็นบ่
เลขติดบ่แม่
จ้ะเลขกันนี่เลขคิดเลขคิดแต่ว่าแม่มัก63กับ62นี่ล่ะ
ครับ งวดนี้แม่จับคู่มีตัวไหนที่แม่จับคู่ให้
แม่มัก63 62ไปจังซี่นั่นล่ะจ้ะกับ69นี่ล่ะมักอยู่
ครับ หลักหาบริจับบ่แม่งวดนี้จับให้แต่หลักหก
ค่ะหลักหามันเป็นจังไดเป็นบ่มักปานใดนะบ่าวเฒ่า
จะเน้นที่หลักหก
ค่ะ
แม่จะจับให้จับคู่งวดนี้
หวยเอาอันเลขปู่นั่นก็มาเพิ่นโทรมาบอก62เด้
เลขปูบ่แม่
จ้ะ62ตัวเดียวเพิ่นว่าถ้าอวยเลข6ก็เป็นเลข9 92ว่าจังซั่น
ตัวเดียว อ๋อ 62เน้น 62ถ้ากลับ6 ไปก็จะเป็น92
จ้ะ จ้ะเพิ่นว่าซั่นล่ะ
ครับ เอาของแม่จับคู่เห็นตัวใดแม่
จับคู่ให้แต่มันจับนี่แม่ก็สิจับ62 63 69เท่านั้นล่ะบ่าวเฒ่ากลับเอาตอนนั้นสิเป็นน่ะนะ
ครับ ครับ ของแม่คือ 62
จ้ะ
63
ค่ะ
69
จ้ะ
แล้วก็เลขปู
เลขปู่62
62
จ้ะ
กับ92
กับ92
ตัวร่องคือ92กับหัวเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ปูให้มากคือหางเดียวเอ้ยให้คู่เดียว
จ้ะให้คู่เดียวเพิ่นว่าก็ย่านเลข6เป็นเลข9นะเพิ่นว่า
ย่านเลข6กับหัวเป็นเลข9ปูเลยว่าร่อง92ไว้
จ้ะ
เอาแต่ว่าก็ตรงกับเลขแม่เด้นะครับผม
ตรงกันอยู่
บ่หลายตัว
ตัวเน้นแม่มัก63มันสิเป็นบ่
เอาแม่เพิ่นเน้น63เด้อถ้าผู้ใดมักหลักหาได้ท่านผู้ชม52 53 59บ่แม่
จ้ะ
ถ้าใครชอบหลัก5นะพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นให้วิ่ง5กับ6
แต่ว่ามันได้ตัวเก่าเฮ็ดแล้วลงตัวเก่าเนาะมันคือบ่ตัวเก่าว่าซั่น
เลขปู่หางเดียวได้ท่านผู้ชม อันนี้ปู่อยู่จังหวัดใดแม่ สกลเฮานี่บ่
นครพนม
ปู่นครพนมท่านผู้ชม แม่เพิ่นไปหาประจำ ปู่เพิ่นให้มา ก็มีงวดเข้างวดหลุดเด้อพี่น้องนะครับ บ่ได้ว่าเข้าสู่งวด แม่เพิ่นก็บ่ได้ว่าเข้าสู่งวด มีงวดเข้าก็คือเข้าตรงๆ งวดหลุดก็มีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เอาอันงวดที่เป็นให้ 20 นั่นมันออก 12 บาท 20 ขึ้นมาออกนำหลัง เนาะ มันเป็นจังซั่น
นั่นเป็นจังซั่นติแม่ <laughs> เอาไปชมนำกันก่อนพี่น้อง ไปชมตัวเลขนำกันก่อนนะครับ แคปหน้าจอนี่งวดที่ผ่านมานะครับ เน้นเลขวิ่งเด้อครับ จังได้ชื่อว่าแม่น้อยเลขวิ่ง เข้าทุกงวดเด้อพี่น้อง เลขวิ่งมาทุกงวดนะครับผม ผู้ใดมีเลขเด่นเลขดีจับใส่ได้เลย งวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นไปเด่น 5 รอง 6 มาตัวรองนะครับ มาตัวรองก็ว่ามาตัวรอง จับคู่แม่เพิ่นว่าจับบ่ค่อยแม่นดอกพี่น้องนะครับ ก็มีเข้าแน่หลุดแน่ อันนี้แม่ก็บอกว่าคือเข้าก็เข้า จับคู่ หลุดก็คือหลุด แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นจับให้งวดนี้ครับ ได้ตัวเดิมเด้อพี่น้อง สูตรได้ตัวเดิม แม่นบ่แม่
จ้า ถ้าแม่นบ่เบิ้ล 66 นี่ก็สิได้น่ะนะบ่าวเฒ่า เพราะว่า 69 ก็เอาอยู่น่ะนะ
เอาเลยแม่ 69 67 61 งวดที่ผ่านมาน่ะ
เออ เอาเบิด
เอาเบิด
63 นั่นแหละตัวนะ
ครับ
งวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้ก็สิตาม 63 คือเก่านะ
ครับ งวดนี้วิ่ง 5 กับ 6 เหมือนเดิม แต่แม่บอกเน้นที่ 6 นะครับ บนล่างนะครับ จับคู่ให้หลัก 6 อย่างเดียว 62 63 69 นะครับ ผู้ใดชอบหลัก 5 ครับ 52 53 59 เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ครับผม ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เจ็บคอช่วงนี้แม่
ค่ะ
เจ็บคอ ครับ
คือกันนะลูก
เป็นหวัดแม่ แม่ไปตากฝนแน่ก็เป็นหวัดลงคอ เจ็บคอท่านผู้ชม
แม่น ฝนก็ตกอยู่ซุมื้อเนาะ
เลขปู่เด้อครับท่านผู้ชมครับ เลขปู่นครพนมบ่แม่
จ้า
เลขปู่จากนครพนมที่แม่เพิ่นไปหาประจำเด้อท่านผู้ชม เลขปู่นี่กะงวดแม่นก็คือแม่นเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นบ่ได้ว่าเข้าทุกงวดท่านผู้ชม บ่ได้ว่าเข้าทุกงวด งวดเข้าก็คือเข้าตรงๆนะครับ หลุดก็มี เพิ่นให้ส่งให้แม่แล้วคือ 62 นะครับ เพิ่นกันเลข 6 กับหัวเป็น 92 ไว้นำนะครับ ถ้ามักตัวเดียวคือ 62 บ่แม่
จ้า
ถ้าชอบตัวเดียวคือ 62 ตรงๆ แม่น้อยชอบ 63 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขน้อยคู่เลขบ่หลายดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าบางอาจารย์บางสำนักเป็นสูตรเพิ่นมา เพิ่นก็ให้มาหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันเป็นสูตรคำนวณนะครับผม ถ้าผู้ใดมักหลัก 5 นะแม่เนาะ
จ้า
จับใส่ 52 53 52 53 59 บ่แม่
จ้า
52 53 59 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ เลขปู่ 62 ตัวเดียว รอง 92 นะครับ เลขวิ่งคือเน้น 5 กับ 6 เน้นสุดๆเลยคือ 6 แคปหน้าจอครับผม กระดึกด้วยท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุยกับแม่เพิ่นกระดึกอยู่นะครับ ประมาณ 3 ทุ่มกว่า ประมาณ 3 ทุ่มแม่เพิ่นก็ว่ากำลังจะเสิร์ฟหลับ <laughs> มักงวดที่แล้วก็มัก 6 อยู่ด้วยแม่ผมก็ได้
เออ แต่เห็นบ่าวเฒ่าอยู่ว่าบ่แม่นบ่าวเฒ่าเล่น 69 ก็หลาย
69 ก็หนักอยู่ครับ 69 67 นะครับ 661 เนาะครับผม
เออ แม่ก็ไล่หลัก 6 ก็หลายตัวอยู่เด้ลูก ครับ แต่ว่ามันหักแม่นเอา 63 หนักกว่า 69 ก็เอา
ครับ
บาดนี้แต่ว่าเลขที่งวดนี่มันมีศูนย์ มันสิมาอยู่บ่ บ่าวเฒ่า
เอาแม่ ลืมบอกตัวละ 6 นี่ จับใส่ 60 นี่แม่ งวดนี่ ผมแต่ว่าก็มักอยู่ 60 งวดนี่ครับ
บ่
ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้แล้วนะครับ ได้ไว้แล้ว ไปเมื่อ <coughs> เอานำเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นได้แต่ 7007 ก็เลยไปได้ทั้งอื่น 6 เอาแต่ 06 มัน
แม่งวดที่แล้วน่ะก็ได้อยู่อัน 02 เลขเจ้าของฝัน
ได้อยู่บ่แม่
ได้อยู่ บ่ได้หลายอยู่ เพราะว่ามันซื้อตัวอื่นแล้วนะ มันได้อันลอตเตอรี่อันเลขหน้าสามตัว 355 นั่นใบหนึ่ง
355 ใบหนึ่ง แล้วก็ได้
เพราะว่า
ฝันมาจากไหนคือได้ 02 แม่
เอ้า อันงวดที่แล้วแม่ฝันจังได๋ล่ะ ใกล้มื้อเลขสิออกเนาะลูก ฝันว่าจักอันไปหยังว่าซั่น ของสิแจ้งนั่นเขาละเอาอัน ไปฟัง สส. เพิ่นว่า สส. เขาหาเสียงเพิ่นว่า ก็ไปฟัง ไปฟังค่าตอบแทนเขาล่ะ ห่อใบตองมาให้ แล้วมาไขเบิ่ง บาดเขาว่าจะฟ้าวไขเด้อ ผมไปก็จะไขเบิ่ง คุณเป็นสอยๆ สอยแล้ว แล้วเอาใส่คอบาดนี้อีกผู้หนึ่ง แล้วมาให้อีก โอ้ เขาก็จดเอาชื่อกูไปสองบ่อนพุ้นตัวนี่ พวกหาเสียงเนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
เขาก็ห่อมาให้อีก มาเอาไขเบิ่งอีก กูแม่นสร้อยข้อมือ
ครับ
สร้อยข้อมือมันบ่ทันได้ใส่ดอก เป็นสร้อยทอง อ่ะ คนต้องหลวงหลาย มันสิได้เงินหลายอยู่ตัวนี่ มัน
ครับ
คนค่าตอบแทนที่ฟังน่ะเพิ่นว่า บ่ทันได้ใส่สร้อยข้อมือของเมียน่ะ ไปเบิ่งคำทำนายมันละมี 22 กับ 02
คำทำนายเป็น 22 เป็น 22 กับ 02
22 กับ 02
ก็โชคดีไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ โชคดีอยู่ แต่ว่าก็ไปแต่อยู่ตู้ ถึงลอตเตอรี่
เอาครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้แหละครับแม่
จ้า จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณแม่น้อย ขอบคุณแม่น้อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ เอาท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยด้วยครับ ไอเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเนาะ แม่น้อยเลขวิ่งนะครับ เด่นให้ 5 กับ 6 คือเก่าครับ แต่เด่นไปที่ 6 นะครับ 62 63 69 ถ้าใครชอบ 5 ก็ 52 53 59 แต่แม่น้อยเน้นที่ 63 เด่นที่ 6 เลขวิ่งนะครับผม เลขปู่นะครับ เลขปู่จากนครพนมนะครับผม ถ้าได้เข้า เข้าตรงๆ ไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ งวดหลุดก็มีนะครับ ปู่ให้มา 62 ครับ และปู่ว่ากลับ 6 เป็น 9 ไว้นำ ตัวรองคือ 92 ปู่ให้มาคือเน้น 62 ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ พ้อกันคลิปหน้า บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ